สวัสดีคนดูนะครับ วันนี้ผมจะมาไต่แรงนะครับ มาดูว่าผมจะไต่แรงได้ แรงถึงเท่าไหร่นะครับ ผมก็เล่นไม่เก่งด้วยแหละทุกคน ลองมาไต่กันแล้วครับทุกคนนะ สเต็ปการไต่แรงผมบางทีผมก็ตายนะครับ แล้วก็แคมป์รอวงไปเลยก็ได้นะคนดู มันจะแคมป์รอวงไปนะครับ คนดูเล่นคนดูไต่แรงแบบไหนกันแล้วครับ ช่วยบอกผมหน่อยครับ ผมอยากไต่แรงกว่าคนดู สอนผมหน่อยคนดู ผมเล่นไม่ค่อยเก่งคนดู แบตผมก็น้อยเนี่ยมันจะชาร์จเลยนะคนดู มันก็ได้บีบไปแล้วทุกคน ผมก็จะไอ้นี่นะครับ ผมจะเลือกเข้าวงทางนี้นะครับ เพราะทางนู้นอ่ะมันน่าจะมีตัวนะ ผมไม่ค่อยอยากกล้าไปนะครับ คนดูตรงนั้นมีตัวนะครับ น่าจะทิศเอ็นดีมั้งแต่มันหายไปแล้วนะครับ แต่ตามไปเดี๋ยวก็ตายผมไม่ค่อยกล้าเลย มันจะได้แค่ไหน เหมือนเราจะเจอตัวนะคนดูเมื่อกี้ เพราะเมื่อกี้ผม มันขึ้นไปตรงโดนให้แต่ เห็นผม น่านั่นผมไปใส่มันเลยเดี๋ยวคนดู คนดูโอเคผมมาแล้วคนดู มันน่าจะอยู่คนบ้านนะคนดูผมไม่กล้าเลยนี่คนดูมันลงตรง เจ็บนะคนดูเดี๋ยวผมจะดันเข้าไปเลยนะ เก็บเสียงผมไปเยอะ